สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ พบกับผมกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากครับ ฝากฝากติดตามด้วยนะครับผม สามารถทักทายหรือว่าแอดไลน์เบอร์โทรมาที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ สายหลวงพ่อครูบัววัง วันนี้เรามาดูของหายากนะครับ นะฮะ ฝากติดตามนะครับผม YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ แล้วก็ Facebook ก็จะเป็นกรเมืองตากภพธรบุญวงศ์นะครับ เพจร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตากหลวงพ่อครูบัววังนะครับผม ก็มาเสพนางนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ทำมาเยอะมากแต่ไม่มีคนติดตามน้อยครับ นี่นะครับ วันนี้เรามาดูเงินเจียงนะครับ เงินตาโบราณนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ฮะ เงินเจียง เงินเชียง ตาสัญลักษณ์จะเป็นเงินเชียงแสนนะครับ นี่ฮะ เขียนว่าแสนแล้วก็จะมีนี่นะฮะ เป็นตาปั๊ม หนักประมาณสี่บาทนะครับ เดี๋ยวเงินพดด้วงอะไรเรามาให้ดูทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เข้ากับช่วงที่ว่าประเทศลาว <laughs> นะครับ เป็นหัวเมืองตอนนั้นนะครับ เชียงแสนนะครับ ที่พระพุทธรูปที่ขึ้นประเทศลาวครับ เป็นเงินยุค สี่ห้าหกร้อยปีนะครับผม นี่นะฮะ จะมีตาปั๊มนะครับผมเนี่ยคำว่าแสนอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะฮะเป็นอักษรนี่นะฮะ เป็นตาปั๊ม บางที่จะเรียกว่าเงินอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยฮะ เงินขาอย่างเงี้ย บริษัทที่เข้าประมูลกันก็มีนะครับ แบบนี้เคยเห็นนี่ลงนะครับผม ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้วครับ แบบนี้รับรับเช่ารับซื้อนะครับผม ส่งแอดไลน์มาได้นะครับผม เฟซกรเมืองตากครับผม นี่นะฮะ เป็นเนื้อเงินนะครับ ดูเข้มขลังมากๆครับ แบบนี้ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือนะครับผม นี่ฮะ เป็นปั๊มไว้นะฮะ โอเคไม่ค่อยชัด เงินเจียง เงินเจียงแสนนะฮะ เอาเป็นว่าดูคร่าวๆนะครับ ลูกนี้เดินเครื่องขุดได้มากับมือนะฮะ มีดินติดอยู่ นะครับ เอาเป็นว่าจำรูปลักษณะไว้นะครับนี่ฮะ เงินเจียง ฝากติดตามนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตาก ลืมบอกไปคอนเซปต์ อย่างนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือนะครับผมนี่นะฮะ ตอนหลังเรามาดูพดด้วงกันนะครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับมีเวลาว่างก็จะลงให้เพื่อนๆได้ศึกษาเข้ามาดูกันนะครับ นี่นะฮะ งั้นก็ทักทายเข้ามาได้กรเมืองตากนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผม ก็จะมีร้าน กรเมืองตากในมุมพระนะครับร้านกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสอง เฟซบุ๊ก ก็จะเป็นภพธรบุญวงศ์กรเมืองตาก ร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตาก หลวงพ่อครูบวังนะครับก็เช่านะครับผม มาเสพนางอย่างนี้นะครับผม ฝากติดตามนะครับผม เพราะว่านานๆลงทีครับ ขอบพระคุณมากๆครับเอาคลิปสั้นๆเอาเข้าใจง่ายๆครับแบบนี้เรียกว่าแท้ดูง่ายแค่พลิกฝ่ามือครับ สวัสดีครับ